มาดู เอฟ หก นะครับ เอฟ หก เอส พี เนาะ ตัวนี้ผมจะลองโหลดก่อนนะครับ โหลดกับ R นะครับ ตัวนี้รุ่น สามสิบ แอมป์นะครับ สามสิบ แอมป์ก็คือหมายความว่าหม้อแปลง switching สามสิบ แอมป์นะครับ นะครับ ตัวนี้ on นะครับ on ไฟเข้านะครับ วงจร โวลต์นะครับ ตัวนี้ปรับโวลต์นะครับ ตัวนี้ได้ สิบเจ็ด โวลต์นะครับ อ่าจะดับนะครับ ถ้าโวลต์ต่ำมากจะดับ ตามที่ ห้า โวลต์นะครับ ปรับไปที่ สิบสี่ โวลต์นะครับ สิบสาม โวลต์ สิบสี่ โวลต์ได้โดยประมาณ จะโหลดจ่ายก่อนเนาะ ตัวนี้จะเป็นเลือกความถี่นะครับ สามระดับนะครับ ถ้าบิดซ้ายสุดแล้วก็ปิดตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นความถี่อิสระนะครับ ก็คือตัวเดิมนะครับที่ทำอยู่เนาะ ตัวนี้ลูกค้าให้ส่งคืนมานะครับ ให้มาลงกล่องให้นะครับ ก็คือเอาวงจรเดิมมาลงกล่องตัวนี้ให้ครับ ก็ซ้ายสุดก็แบบกระตุก ความถี่ระดับสูงนะครับ ปานกลางแล้วก็ แล้วก็ความถี่สูงนะครับ ตัวนี้เปือตัวโหลดนะครับ ตัวนี้ตัวตัวโหลด โหลดกระแสลงแบต ตัวนี้ความถี่อิสระนะครับ ถ้าเปิดจะมีเสียงแก๊กนะครับ วี อาร์ Volume ตัวนี้ ถ้าจะใช้ความถี่ตัวที่แรงขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ถ้าบิดซ้ายสุดจะปรับไม่ได้นะครับ ต้องบิดมาที่ระดับกลางแล้วก็ระดับขวาสุดถึงจะปรับตัวนี้ได้